หมอนิเวศว่าไงตรงเนี้ย เนี่ยหมอวิกรมเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนหมอนิเวศกับหมอก๊อฟเลยเนี่ย
ก็ยอมรับเขาหลวงตายอมรับคือ ยอมรับทุกอย่างครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า
หมอวิกรมลองฟังที่เนี่ยให้หมอนิเวศเป็นกระจกสะท้อนเป็นเงาสะท้อนให้หมอที่
คืออย่างนี้ครับหลวงตาคือที่หลวงตาพูดเนี่ยคือมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจริงแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่า มันมีสองสามอย่างคืออย่างแรกก็คือเรื่องที่หลวงตาว่าการยอมรับความไม่มีตัวเราของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ในความเข้าใจเนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วว่ามันไม่มี แล้วก็บ่อยครั้งที่เราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็จะมีบ่อยครั้งที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือมันจะมีพฤติกรรมของการที่มันมีแสดงถึงความเป็นตัวเราของเรา เกิดขึ้นโดยเฉพาะในปัจจุบันตอนนี้นะหลวงตามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับว่า เวลามันเห็นอะไรเกิดขึ้นมาในใจเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคือเขาก็ยอมรับว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นอาสวะนุสัยก็คือปล่อยเขาเป็นอย่างที่มันเป็นก็คือยอมรับในส่วนตรงนั้นแต่ว่า ต้องก็ยอมรับเหมือนกันว่าในขณะตรงนั้นน่ะมันจะมี คนคนหนึ่งที่อธิบาย พยายามอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้น ก็ยอมรับอีกเช่นกันว่าอันนั้นเป็นการแสดงถึงความมันมีตัวเรา อยู่ตรงนั้นจริงๆซึ่งในความเป็นตัวเราตรงนั้นมันก็ไม่ได้มีจริงๆในความจริงมันก็ไม่ได้มีจริงๆคนที่บานมันก็ไม่ได้มีจริงๆแต่ตรงเนี้ยมันก็ทำอะไรกันไม่ได้จริงๆครับหลวงตาก็คือได้แต่ยอมรับว่า มันก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ คือตอนที่ฟังหลวงตาเนี่ยก็เลยมานึกถึงคำคำหนึ่งที่เรียกว่าความเป็นนิพพิทาซึ่งความเป็นนิพพิทาเนี่ยก็เลยเข้าใจว่ามันไม่ได้ว่าเราจะนิพพิทามันแต่ว่าความเป็นนิพพิทาเนี่ยมันเป็นของมันเองก็คือมันก็คงเป็นลักษณะที่ว่า เราไม่สามารถที่จะไปห้ามไม่ให้มันคิดวิเคราะห์ ด้วยอนุสัยที่เรามีของเราเป็นแบบเนี้ยมันก็ได้แต่ ยอมรับแม้แต่ว่า มันไม่ได้มีผลอะไรแต่มันก็มีผลทำให้เราเนี่ยพยายามจะวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นถึงมันไม่ได้วิเคราะห์มากก็คือการวิเคราะห์การยอมรับคือการอธิบายเหมือนกับการอธิบายให้ตัวเองฟังคล้ายๆอย่างนั้นก็ยอมรับแต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่มัน เขาเรียกว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอาสวะนุสัยซึ่งก็ได้แต่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับมันไป ก็ ก็ไม่จะพูดอะไรก็คือยอมรับว่าไอ้ความมีอัตตาตัวตนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เป็นครั้งคราวที่เกิดขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ รู้สึกว่า รังเกียจมันหรือว่า ต้องไปหาวิธีทำลายมัน เพราะว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอนัตตาคือเราทำอะไรกันมันไม่ได้อยู่แล้วครับคือคำว่าเราทำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าไอ้ความเป็นคนที่จะไปทำมัน จริงๆรวมถึงคนที่ยอมรับมันด้วยซ้ำไปมันก็ไม่มี มันไม่มีใครที่จะยอมรับมันหรือจะทำลายมันด้วยซ้ำไปมันไม่มีก็คือมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นมา ด้วยตัวของมันเองเวลาฟังหลวงตามก็จะขึ้นมาก็มาขึ้นมาก็ขึ้นมามันก็จะ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นกลไกซึ่งทำอะไรไม่ได้มากกว่ายอมรับสิ่งที่มันเป็นเพราะว่ายอมรับคำว่ายอมรับก็คือ ไม่ใช่ว่าใครยอมรับคือมันเป็นอย่างนั้นนะครับหลวงตาก็คือ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละมันมีการได้ยินมันก็ต้องเป็นแบบนั้นมีการ ฟังมันมีวิเคราะห์ก็มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเป็นอนุสัยที่ มันมีอยู่ ของมันเอง แต่ถามว่ามันมีไหมที่บางครั้งที่หลุดเข้าไป มีไหมบางครั้งที่ คิดว่าเอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเบื่อสักที มีตลอดแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็คือปล่อยให้ สังขารที่มันปรุงแต่งอย่างนั้นนะ เป็นสังขารของมันเองโดยที่ ก็เป็น ก็กลับมาที่เดิมก็คือยอมรับ สิ่งที่มันเป็นลักษณะแบบนั้น ถามว่ามันมีผลต่อใจหรือการค้นคว้าหาคำตอบ ไหม จะเรียนหลวงตาว่าน้อยมากตอนหลังไม่ค่อย มีนอกจากบางเรื่อง ที่ เป็นลักษณะการเชื่อมโยงมากกว่าที่จะไป อย่างนั้นแต่ว่าความรู้สึกที่จะไปอะไรกับสังขารที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย ยอมรับได้มากขึ้นมากแล้วแต่ว่าไม่ใช่ ไม่มีเลยที่หลงมีครับยอมรับว่ามันหลงไปครับหลวงตา ครับครับการขอเมตตาหลวงตานะครับ
แม้แต่คิดถึงเรื่องนิพพานขึ้นมา ก็เป็นสิ่งที่เกิดเองดับเอง วิเคราะห์ ขณะจิตแต่ขณะจิตที่วิเคราะห์ ดิ้นรน หาหนทาง พยายามพยายามพยายาม ขอให้มันจากไม่มีแล้วกระดุกกระดิกขึ้นมา จากไม่มีคนดูก็มีคนไปดู จากไม่มีคนรู้ก็มีคนไปรู้ มีผู้ดู มีผู้รู้มีผู้วิเคราะห์มีผู้พยายาม มีความดิ้นรนค้นหา มีผู้ปรารถนา มีผู้ที่คิดถึงนิพพาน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  ล้วนแต่เป็น ความมีกระดุกกระดิกยุกยิกยุกยิกน้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งไม่ต้องเรียกชื่อมันเลยว่ามันมีชื่อว่าอาการว่าอะไร มันก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่มี ขึ้นมาจากความไม่มี แล้วมันก็ดับหายไปในความไม่มีแล้วก็เกิดใหม่จากความไม่มีแล้วก็ดับหายไปในความไม่มี ความไม่มีอะไรปรุงแต่งมันเป็นธรรมชาติที่อยู่คู่กับธรรมชาติที่มีความปรุงแต่ง ถ้าปล่อยให้ความมีเป็นความมีไปอย่างเก้อเก้อ ไม่มีใครไปหลงไปกับความปรุงแต่งไปยึดความปรุงแต่งเป็นเรา เราเป็นผู้ปรุงแต่งเราเป็นผู้ปรุงแต่ง แม้แต่มันคิดมันรู้สึกว่าเราเป็นผู้ปรุงแต่งมันก็เป็นความปรุงแต่งเกิดเองดับเองไม่ใช่เราเป็นคนปรุงแต่งเองจริงๆเราไม่ใช่เป็นคนไปดิ้นรนไปวิเคราะห์ไปหาหนทางเองจริงๆแต่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองของมันเองมันเกิดของมันเองแล้วมันก็ดับไปของมันเองตามอนุสัยอาสวะความเคยตัวเคยใจ มันก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง พอมันสังขารทั้งมวลเนี่ย ทุกวันนี้มันเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองไปตามอนุสัยอาสวะอวิชชา มันมีเหตุปัจจัยที่มันยังมีอยู่มันก็ต้องเกิดเองดับเองสังขารทั้งปวง แต่ไม่มีใครไปอะไรกับมันซ้ำซ้อนไป แค่นั้นแหละ มันก็เลยไม่มีใครเป็นเจ้าของสังขารเพราะไม่มีใครเป็นเจ้าของสังขาร ต่อให้มีผู้ดูผู้รู้ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของผู้ดูผู้รู้ มันก็เลยกลายเป็นสังขารทั้งหมดไม่ว่าจะสังขารอย่างไหนก็ตามเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง มันก็เลยพบว่า มัน ธรรมชาติที่มันมีธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ มันมีธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งมันไม่เกิดไม่ดับ มันพบมันได้ก็เพราะว่าใจมันสิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานแล้วคือสิ้นเราเป็นผู้กระทำสังขารได้เกิดเอง และเราเป็นคนไปไล่ดับสังขารแค่สิ้นแค่นี้คือ ไม่มีเราไปทำให้สังขารเกิดเองและไม่มีเราไปไล่ดับสังขารแต่เห็นแจ้งจากใจรู้แจ้งจากใจด้วยปัญญาญาณว่าสังขารทั้งมวลเป็นสิ่งที่เกิดเองดับเองเป็นธรรมชาติที่เกิดเองดับเองเพราะมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดคือยังมีอวิชชาอนุสัยที่นอนตามนอนเนื่องอยู่ในจิต มันก็ ยังตักตะกอนนอนก้นตุ่มยังตักออกไม่หมดทุกการกระทบก็จะต้องมีสังขาร ที่เกิดเองดับเองสังขารที่แม้แต่สิ้นอนุสัยอาสวะแล้วเนี่ยเป็นจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์แล้วก็ยังเหลือสังขารของขันธ์ห้าที่เกิดเองดับเองแต่ไม่มีผู้ยึดแล้ว แต่แม้สังขารที่มีผู้ยึดก่อนหน้านั้นที่เป็นสังขารอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร กรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมซึ่งเป็นสังขารก่อนหน้านั้น ก็ไม่มีผู้ไปยึดถือไอ้จิตที่ไม่ไปยึดถืออันใหม่มันก็เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ แต่ไอ้สังขารก่อนหน้านั้นที่มีผู้ไปยึดถือหรือมีผู้เราไปทำเกิดหรือมีผู้เราไปทำดับอันนั้นก็เป็นสังขารที่เหมือนกับมันมีอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารมันเป็นเหตุเก่ามันเป็นปลาเน่าไปแล้วปลาเน่าไปแล้วอย่าเอากลับคืนมาเป็นปลาเป็นอย่าเอากลับคืนมาเป็นปลาสด ก็เพราะจิตมันเกิดดับตลอดเวลาถ้าจิตขณะจิตใดไม่ไปยึดถือปลาเน่านั้น จิตใหม่นั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นจิตบริสุทธิ์ได้ในขณะจิตใดจิตหนึ่งแล้วก็จะรู้แจ้งนิพพานเอง นี่เหตุผลทั้งหมด หมอก็โอเคไหม
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ ส่วนใหญ่ที่มันหลงไปก็เพราะว่า ลืมไปว่านิพพานน่ะมันมีอยู่แล้ว แล้วก็ จะไปเปลี่ยนปลาเน่าให้เป็นปลาดีเนี่ยเจ้าค่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับ หลงไปทำอะไรข้างในจิตเนี้ย แม้กระทั่งมันปรุงขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบเอ้ย แม้กระทั่งคือหนูรู้สึกว่าแม้กระทั่งการเตือนสติตัวเองว่าอันเนี้ย ดิ้นรนค้นหา อันนี้มันก็เป็นปลา เน่าอีกตัวหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าเราไปยึด
มันจะเป็นปลาเน่าซ้อนกี่ตัวคือหลงหลงหลงจะเป็นปลาเน่ากี่ตัวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจิตมันเกิดดับตลอดเวลามันจะต้องมีขนาดจิตใดที่มันฉลาดเป็นวิชา ที่มันจะสิ้นอวิชชาของมันเอง คือมันไม่หลงไปกับปลาเน่าไม่ไปเอาปลาเน่าที่หลงไปแล้วเอาคืนมา
เจ้าค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ง่ายเลย เพราะอะไรสังขารในใจทุกกิริยาการว่าหยาบปานกลางละเอียดละเอียดจนถึงขั้นปรมาณูเลย ปรมาณูของจิตอ่ะ มันเกิดเองดับเองหมดเลยไม่มีใครไปทำอะไรกับเขาเลย ไม่มีเราไปทำเกิดและไม่มีเราไปทำดับ แม้ขนาดจิตใดมีเราไปทำเกิดหรือมีเราไปทำดับก็เป็นปลาเน่าไปปล่อยเขา เดี๋ยวก็มีขนาดจิตใหม่ในปัจจุบันมันก็ไม่หลงไปกับปลาเน่ามันก็เป็น ธรรมชาติที่สิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานในขณะจิตนั้นมันก็จะรู้แจ้งนิพพานของมันเองเพราะนิพพานมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตาย มันไม่มีอะไรมันไม่เคยหายไป ที่เราฝึกมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อต้องการขณะจิตเดียว ปัจจุบันขณะ ที่ไม่หลงติดไปกับสังขารไม่หลงยึดถือสังขารไม่หลงไม่เป็นสังขารไม่หลงเอาพยายามเอาเป็นปลาเน่ากลับคืนมาเป็นปลาดี จิตที่มีอวิชชาเนี่ยมันมาจากอนุสัยเดิมก่อนที่มันเป็นขันธ์ห้า มันมีอวิชชาอนุสัยเป็นตะกอนนอนก้นจิตหรือตะกอนนอนเปรียบเหมือนตะกอนนอนก้นตุ่มมัน มาตั้งแต่ก่อนเรามีขันธ์ห้านี้เราทำไม่ได้เราจะไปทำลายมันไม่ได้เพราะว่าไอ้ตะกอนเนี่ยมันไม่ปรากฏอาการมันจะปรากฏอาการต่อเมื่อกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันจะมีสังขารที่เป็นอาสวะขึ้นมา ดังนั้นไอ้อาสวะกิเลสเนี่ยอาสวะมันเป็นกิเลสที่เรียกว่าปลาเน่าเนี่ย มันมาจากตะกอนนอนก้นตุ่มที่มันยังมีตะกอนนอนก้นตุ่มเราไม่ได้ไปทำตะกอนใหม่แต่เป็นตะกอนเก่าเราจึงทำอะไรมันไม่ได้เราต้องปล่อยให้ตะกอนเก่าเนี่ยมันฟุ้งขึ้นมาแล้วก็มันเกิดเองระดับเองไม่มีใครไปเพิ่มตะกอนใหม่ ถ้าเราหลงไปกับสังขารในจิตเนี่ยมันจะไปเพิ่มตะกอนใหม่เรียกว่าไปเพิ่มดอกเบี้ยทบต้นธนาคาร คือก่อนมาเกิดเป็นขันธ์ห้าเนี่ยมันมีดอกเบี้ยทบต้นธนาคารมาแล้ว เราก็เวลามันตะกอนมันเกิดขึ้นมาดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกับดอกเบี้ยทบต้นที่เป็นอนุสัยเอาวิชาอนุสัยที่มันนอนก้นจิตเนี่ยที่มันเกิดดับนอนเนื่องนอนเนื่องกับจิตเกิดดับส่งต่อกันเนี่ย มันเป็นตะกอนนอนก้นมาก่อนแล้วคือเขาเรียกว่าวิบากขันธ์วิบากขันธ์วิบากกรรมเก่า อันนี้ก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองทุกครั้งที่ สังขารที่เป็นอาสวะที่เกิดมาจากตะกอนนอนก้นตุ่มที่มีการกระทบตาวิญญาณกายใจไปกวนน้ำให้ขุ่นเนี่ยแล้วตะกอนมันก็ฟุ้งกับน้ำเพราะว่ามันมีน้ำมันมีตะกอนเวลาใครไปกวนให้น้ำมันปุ๊บมันก็ขุ่นน้ำก็ขุ่นพอขุ่นปุ๊บไม่มีใครหลง ไปกับไอ้น้ำที่ขุ่นนั้นเนี่ย ไอ้น้ำที่ขุ่นนั้นน่ะ มันก็หมดไปมันไม่กลับไปลงไปเป็นตะกอนใหม่ ไม่ลงกลับไปเป็นตะกอนนอนก้นอีก มันค่อยๆตะกอนก็หมดไปหมดไปหมดไปอนุสัยอ่ะมันหมดไปโดยที่ไม่มียอมให้อาสวะมันเกิดแล้วก็ไหลออกไปไหลออกไปไหลออกไปไม่ปล่อยอาสวะมัน ไม่ไปกดข่มอาสวะไม่หลงติดไปกับอาสวะที่เป็นกิเลสที่มันฟุ้งขึ้นมาแล้วก็ ไอ้ ตะกอนมันก็ค่อยๆหมดไปหมดไปสุดท้ายน้ำก็เป็นน้ำใสเรียกว่าจิตเป็นจิตที่มันไม่มีอวิชชา แต่เนี้ยกระทบทีไรอ่ะมันมีแต่การกระเพื่อมแต่ตะกอนไม่มี ดังนั้นพระอรหันต์ทั้งหลาย จึงมีแต่กิริยาจิต แต่กิเลสไม่มี กิเลสตัณหาไม่มี มีแต่กิริยาจิตคือ ไอ้ใครมากวนน้ำมันก็ยังน้ำมันยังกระเพื่อมอยู่ กระทบตาหูกายใจอ่ะเหมือนคนมาตีน้ำให้น้ำก็ยังกระเพื่อมแต่ไม่มีตะกอนฟุ้งแล้วไม่มีสิ้นมันสิ้นอาสวะอนุสัยอวิชชาสิ้นอวิชชาอนุสัยอาสวะไปแล้วเรียกว่าเกิดอาสวะขยญาณบัดนี้สิ้น หมดแล้วไอ้อาสวะ แล้วก็ที่ส่งมีอนุตะกอนนอนขึ้นมาเป็นอนุสัยที่ส่งขึ้นมาเป็น อาสวะที่เป็นตะกอนฟุ้งไม่มีแล้วเพราะมันตะกอนนอนก้นตุ่มหมดแล้ว เนี่ยจิตมันก็สิ้นอวิชชาเพราะอวิชชามันเป็นหนึ่งในอนุสัยอนุสัยมันมีอวิชชานุสัย คือนี่อย่างเงี้ยเรียกว่าหลุดพ้นด้วยปัญญาที่รู้แจ้งเข้าใจทั้งเหตุและผลหมดเลย เพียงแต่เราอย่าไปสร้างกรรมใหม่ เวลามันมีความคิดปรุงแต่งที่ไปเป็นกิเลสตัณหาเนี่ย ให้มันมีแต่กรรมเก่า ที่มันเป็นไอ้ อนุสัยอาสวะอวิชชาอนุสัยอาสวะอวิชชาเนี่ยที่มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยอวิชชาอนุสัยอาสวะที่ฟุ้งขึ้นมา มันมีกระทบต่างๆที่กันฟุ้งขึ้นมาก็ปล่อยมันหมดไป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  มันไม่กลับไปไอ้ที่ฟุ้งมันอาสวะไม่กลับไปเป็นตะกอนนอนก้นอีกแต่ถ้าเราไปเพิ่มกิเลสละไปเป็นราคะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลงมันจะไปเพิ่มตะกอนให้หนาขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าไปเพิ่มดอกเบี้ยทบต้นธนาคาร เรียกว่าใช้หนี้กรรมไม่หมดสักที แต่ถ้าใช้หนี้หมดก็พ้นเหตุเกิดเนี่ยคือใช้หนี้กรรมเก่าหมดก็พ้นเหตุเกิด โอเคไหม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
หมอว่าไง
อวิชชากับอนุสัยนี่ต้อง พระอรหันต์ต้องใช้ให้หมดก่อน
ต้องใช้หมดครับเพราะว่า ถ้ายังไม่หมดไม่เป็นอรหันต์นะ เพราะว่ามันเป็นของเก่าติดมาใช้หนี้กรรมไม่หมดก็คือว่า มันเกิดไอ้ตะกอนที่ฟุ้งมาถึงมันจะคับแค้นยังไงมันเป็นกิเลสตัณหาไงก็ตามไม่หลงไปตามใจมันอดทนเรียกว่าใช้หนี้เก่า
ครับ ก็จากเมื่อวานก็ที่หลวงตาบอกว่ามีอาการรู้คาไว้นะครับ ก็ไปสังเกตดูก็มันก็มีอันนั้นจริงๆที่รู้คาอยู่ จนถึงเย็นถึงค่ำนะฮะ ก็ จนถึงเช้านี้นะฮะแล้วก็มาเดินจงกรมเสร็จเข้าห้องน้ำมันก็มีความรู้สึกอันหนึ่งว่ามันมีความหมายการหมายของใจเอาไว้ ในเรื่องบางเรื่องแล้วก็มีความรู้สึกว่า เอาตัวไปอยู่ใน safe zone นะฮะ แล้วก็พอเห็นอาการตรงนั้นเนี่ยมันคลายตัวคลายความยึด ในจิตใจลงฮะ มันก็รู้สึกว่ามันไม่รู้สึก คือไม่ใช่รู้สึกมันรู้สึกเบาบางลงในความรู้สึกที่ คาไอ้ความรู้ค้างไว้พวกนี้ฮะไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่
อย่างที่หมอมีพูดมาเนี่ยคือ ก็ดีอย่างนึงคือว่า แล้วไอ้อย่างไปรู้อ่ะ ไปรู้คาไว้เลยเงี้ย รู้คาไว้เลย
ครับ
อย่างรู้คารู้อาการรู้อาการสบายใจรู้อาการไม่สบายใจคาไว้ รู้เวทนาคาไว้เงี้ยเวทนาสบายใจเวทนาไม่สบายใจคาไว้ ถ้ารู้คาอย่างเงี้ยต้อง set zero ก่อนเลิกรู้ก่อน
ครับครับ
เลิกรู้ที่จะไปรู้แต่มันไม่เลิกจริงหรอกมันเลิกไม่ได้เพราะว่ามันไม่อยู่ในบังคับของเรา
ครับ ครับ
มันเป็นอนัตตาแต่เราเหมือนกับเราเลิกจริงๆเพราะอะไร ถ้าเห็นว่าเราอะเลิกที่จะไปรู้แล้วโดยที่ว่าเลิกรู้คือเลิกจงใจรู้เจตนารู้พยายามรู้ จงใจตั้งใจเจตนาพยายามสี่คำเนี่ยจงใจรู้เจตนารู้ตั้งใจรู้พยายามรู้จิต
ครับ
ไอ้เรื่องที่ฝึกจิตเลิกเลยเลิกที่จะจงใจดูจิตจงใจรู้จิตเจตนาตั้งใจพยายามที่จะดูจิตรู้จิตรู้ละปล่อยวางเลิกเลิกก่อนเลิกณขณะจิตนั้นเลิกแค่ขณะจิตเดียว
ครับ ครับ
เลิกปุ๊บต้องเลิกให้ได้จริงๆเลิกแล้วอย่าแอบนะอย่าแอบว่ากลัวว่าความรู้จะหายหมด เลิกที่ไม่เลิกเพราะว่ากลัวความรู้จะหายหมดที่ฝึกมา
ครับ
ต้องไม่เลิกต้องไม่กลัวว่าความรู้จะหายเลิกเลย
ครับ
เลิกที่จะดูจิตเช็คจิตตรวจสอบจิตพยายามทำอะไรให้เป็นอะไรเลิกณขณะจิตนั้นนะไม่ใช่เลิกแล้วก็ไปท่องเที่ยวอะไรไปเลยไงไม่ใช่นะคือทิ้งความรู้แล้วไปท่องเที่ยวคือเลิกณขณะจิตนั้นเลิกที่จะดูจิตเช็คจิตตรวจสอบจิตด้วยความจงใจตั้งใจเจตนาพยายาม เลิกพอเลิกแล้วปุ๊บ จะเห็นว่ามันไม่เลิก ไอ้กิริยาแบบนั้นอ่ะมันไม่เลิกเราไม่ต้องบังคับให้มันเลิกเพราะเราก็เห็นไปเลยว่าไอ้กิริยาที่มันไม่เลิกมันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับของเรา มันเป็นอนัตตานี่เนี่ยมันแสดงอนัตตาที่พระเจ้าตรัสพระเจ้าตรัส สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวงล้วนเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่อยู่ในบังคับของเราเราได้แต่ฟังแต่เราไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นไปจริงๆว่าเนี่ยเราเลิกแล้วแต่จิตมันไม่ยอมเลิกมันไม่ฟังเราเนี่ยให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันจะปรุงแบบนี้ก็ช่างแม่งอย่าไปยุ่งกับมัน
ครับ
เพราะมันไม่ได้อยู่ในบังคับของเรามันไม่ใช่ตัวเราเดี๋ยวมันก็ตาย
ครับ
พอตายแล้วมันก็ดับไป
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับเพราะมันก็เห็นตัวที่ไปกังวลไปคอยที่จะแก้คอยที่อะไร ของมันอยู่ครับ
มันมีอุบายในการคิดหลายอย่างสัจธรรมความจริงเนี่ย เช่นเห็นว่าเราเลิก แล้วมันไม่เลิกก็ทีมันยังทำพฤติกรรมแบบเดิมเอาแบบเดิมก็ไม่ใช่ตัวเราใช่ของเราแต่ไม่ใช่ของเรานะเราก็สั่งมันเลิกมันก็ไม่มันต้องเลิกแล้วนี่มันไม่เลิกจะได้เห็นว่าโอ้มันเป็นอนัตตาเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราของเรา อีกกรณีหนึ่งเห็นมันเป็นปลาเน่า ถ้ามันเราไม่ชอบมันชอบหรือไม่ชอบมันปรุงแต่งต่อให้เป็นกิเลส ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงมันปรุงขึ้นมาเราไปทำอะไรมันไม่ได้นี่เราก็ไม่ได้ว่าอยากจะมีเราอยากเป็นพระอรหันต์
ครับ
แต่มันปรุงขึ้นมาของมันเองก็มันปรุงขึ้นมาเองมันก็ดับไปเองปรุงเองก็ดับไปเองช่างมัน เนี่ยอย่าง เราก็ใช้คำแบบว่าที่ด่าตัวเองแบบหยาบๆว่ามึงเสือกเกิดเองมึงก็เกิดมึงก็ดับเองมึงเสือกเกิดเองมึงก็ดับเองกูไม่ได้เป็นคนทำเกิดนี่หว่าเพราะกูไม่มีกูเป็นอนัตตาไม่มีตัวกูเว้ย เพราะฉะนั้นมีแต่มึงเกิดเองมึงก็ดับเองไม่มีหน้าที่กูต้องไปทำดับเพราะกูไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้ไปทำเกิดกูก็ไม่ต้องไปทำดับ ไม่เกี่ยวกับกูเพราะกูเป็นอนัตตากูไม่มีกู
ครับ
เนี่ย
ครับ
บางทีก็ใช้อุบายอย่างเงี้ยก็เลิกกับมันไปเลยเลิกยุ่งกับมันไป มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันช่างแม่งมันเนี่ย มันก็จะเป็นคำหยาบเกินไปแต่มันเป็นคำอุบายที่จะใช้ให้มันเลิกเล่นกับมันเลิกยุ่งกับมันทันที
ครับ
แค่นี้มันก็หมดปัญหาไป
กราบเรียนหลวงตาครับก็จะขออนุญาตสอบถามว่าถ้าสมมติว่าเราคิดว่า เรามีอารมณ์แล้วก็เรากำลัง รู้ว่า อารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่กับจิตแล้วก็ให้จิตถ่ายไปอารมณ์แล้วให้เราเรียนรู้ไปอย่างเงี้ย มันจะเป็น
มันเกิดเองดับเอง
ครับ
เพราะไอ้พวกความคิดอารมณ์ปล่อยเขาเกิดเองดับเอง
ให้เขาเกิดไปเรื่อยๆคนนี้ผม
ไม่ใช่เขาเกิดไปเรื่อยเขาก็จะเกิดเองไม่มีผลต่อจิตใจความคิดอารมณ์ไม่มีผลต่อจิตใจนะไอ้ถ้าเกิดเองคำว่าเกิดเองดับเองหมายถึงว่าไม่มีผลต่อจิตใจ เขาเกิดเองดับเองไม่มีผลต่อจิตใจ เกิดเองดับเองแบบนี้เพราะเป็นอนุสัยที่มันมากับจิตก่อนที่มาเป็นขันธ์ห้านี้ แต่ถ้าเราไปยึดถือเนี่ยมีผลต่อจิตใจอ่ะมันจะไปเพิ่มดอกเบี้ยทบต้น เข้าใจไหม ปล่อยเขาได้เกิดเองดับเองไม่มีผลต่อจิตใจยอมรับ คำว่าไม่มีผลต่อใจคือยอมรับกรรมไปโดยสภาพของเดิม มันพอมันเกิดอะไรขึ้นมาในจิตใจจะถูกใจไม่ถูกใจ ต่อให้เป็นกิเลสก็อย่าหลงไปกับกิเลสนั้น ก็มันก็จะยอมชดใช้กรรมไป คือมันจะ มีสภาพบีบคั้นจิตใจแต่ก็ไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับเขา มันก็จะหมดสภาพไป น้อยลงน้อยลงอนุสัยอาสวะก็จะน้อยลงน้อยลงแล้วหมดสิ้นไปอวิชชาอนุสัยอาสวะค่อยๆหมดไปหมดไป